วันนี้นะครับเรามีทั้งหมด 30 นะครับคุณเบนซ์นะครับคุณประยุทธ์อาชญาฉายนะครับกล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับในการจัดทางด้านโค้ชพันธ์นะฮะเดี๋ยว
ที่จะสอนบอลฟุตบอลเด็กๆที่ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับรุ่น beginner ก็คือทำกิจกรรมเราก็ยินดีสนับสนุนในโครงการเดาะบอลครั้งนี้ครับเป็นโครงการเทิดพระเกียรติเดาะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับ คือเพื่อทุกคนจากการเลิกเล่นก็หันมา 10 กิโลเมตรจากโรงแรมกะตะบีชรีสอร์ท เริ่มตั้งแต่ 6:45
เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังจนถึงสุดที่ท่านใดนะครับ มีคำถาม
แต่
เดาะติดต่อกันไปเลยใช่ไหมถ้ากรณีที่ว่าหล่นระหว่างทางอันนี้
นี่เนี่ยมาร่วมกิจกรรมแค่นั้นครับ
น้องๆนี่จะเดินใช่ไหมไม่
ปกติจะไม่ได้ใช้คู่นี้แต่อีกคู่ดอก
ครับ อีกคู่หนึ่งนะฮะ
จะรอ
อันนี้คือออกตัวไว้ก่อนว่ากลัวมันจะ
เป็นสไตล์เดาะอื่นเดาะมาราธอนนะเนาะ
รองเท้า
ครับทำไม่ดีนะฮะ
กลัวรองเท้า
การ แถลงข่าววีรพีครับนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ